พอนิพพานธรรมปรากฏก็หมดสงสัย เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อหมดบาป ผู้เพียรเพ่งเผากิเลสอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของผู้ปฏิบัติเพื่อหมดบาปนั้นย่อมสิ้นไป โดยที่รู้แจ้งชัดแล้วซึ่งธรรมพร้อมทั้งเหตุแล เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อหมดบาป ผู้เพียรเพ่งเผากิเลสอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของผู้ปฏิบัติเพื่อหมดบาปนั้นย่อมสิ้นไป โดยที่รู้แจ้งชัดแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลายแล เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อหมดบาป ผู้เพียรเพ่งเผากิเลสอยู่ เมื่อนั้นผู้ปฏิบัติเพื่อหมดบาปย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ ตั้งอยู่ดุจดวงอาทิตย์อุทัยกำจัดมืด ส่องอากาศให้สว่างฉะนั้นแล